สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศเมืองไทยสายฝนและลมหนาวนะครับของเรากันพี่น้อง ในวันนี้วันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันนี้ลมหนาวน่าจะลงมาแบบสุดลิ่มที่สุดแล้วฮะในระลอกนี้ หลายพื้นที่โดยเฉพาะถิ่นอีสานอากาศจะเย็นและลมจะแรงนะฮะ แต่ก็ยังคงมีพื้นที่แนวปะทะเย็นช้อนร้อนชื้นไม่เสร็จอีกหลายจังหวัดเลยต้องถูกฝนจัดไปต่อเนื่องอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนั้นคือโมเดลลม แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลรันในวันที่ สิบเอ็ด ตอนเย็นถึงวันที่ สิบห้า นะครับ สิบ อ่า สิบสี่ นะครับ ตุลาคม แสดงการเคลื่อนเข้ามาของหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไม่น่าแรงนะครับ ผมดูแล้วแต่แต่ความกดมันก็ ความกดมันก็ต่ำอยู่เหมือนกันนะฮะ เป็นคำตอบของคำถามพี่น้องหลายท่านที่ยังหลอนเรื่องพายุอยู่เพราะโดนขู่มาซะเยอะ ว่าจะเข้ามาเติมน้ำอีกหรือเปล่าฮะ ดูทรงการเคลื่อนตามปกติก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่ทุกท่านเห็นเส้นไอโซบาร์มวลอากาศเย็นไหมครับในช่วงนี้ ฮะ เห็นไหมครับ ก็ยังคงไหลดันลงมาในระดับ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบหก แบบคาคาในพื้นที่ไทยเรา ซึ่งวันนี้ผมจะขอเล่าอากาศให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เข้าจิตเข้าใจหายสงสัยกังวลมากขึ้นนะฮะ ดูคลิปเลยครับ จากภาพนะฮะ จากภาพด้านซ้ายเป็นระบบของลมหนาวนะฮะ ด้านขวาเป็นระบบของลมพายุ ฮะของพายุนะครับ ส่วนด้านบนนั้นเป็นการหมุนรอบตัวเองของโลก ซึ่งเขาจะหมุนไปทางขวานะฮะ ตามลูกศรตามลูกศรนะครับ ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงหรือแรงที่จะกระทำผลักดันต่อวัตถุที่ลอยอยู่เหนือพื้นดินพื้นน้ำหรือที่เขาเรียกว่าแรงโคริออลิสนั่นเอง ผมแทนด้วยตัว C นะฮะ ลูกศรสีดำเห็นไหมครับพี่น้อง พี่น้องมองด้านซ้ายก่อนนะฮะ วงกลมข้างล่างนะฮะ สองวงกลม ด้านซ้ายผมจะเล่าให้ฟังแบบไม่ต้องมีแมทพิชคณิตหรือฟิสิกส์ให้ท่านปวดหัวนะครับ อันนี้ผมสรุปมาแล้ว อันนี้คือระบบลมหนาวหรือความกดอากาศสูงนะฮะ ด้านซ้ายมือทิศทางกระแสลมตามลูกศรสีดำนั้นมักพัดเป็นทิศทางขนานหรือภาษาอุตุนิยมวิทยาเขาเรียกว่าอะไรครับพี่น้อง แรงความชันความกดอากาศเท่ากันนั่นเองนะฮะ เมื่อกระแสลมพัดนะฮะพัดแรงขึ้นจนเป็นแนวตั้งหรือแนวดิ่งนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนไปเรียกเขาว่าเป็นอะไรครับ กระแสอากาศ ลมหนาวอากาศแห้งเย็นจมนั้นเมื่อพัดแรงเป็นวงกลมนะฮะ มันก็จะเป็นวงกลมเขาก็จะพัดหนีออกจากศูนย์กลางทำให้กระแสอากาศกดลงแล้ววนไปทางไหนครับ ไปทางด้านขวาตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะฮะ ฮะเพราะมันหนีออกไปทางนั้น ยิ่งพัดแรงนะ อากาศจะกดจมมากขึ้นหนาวเย็นมากขึ้นฮะ ตามลูกศรเห็นไหมครับ ตามลูกศรสีน้ำเงินนะ ลมหนาวหรือความกดอากาศสูงเขาพัดแบบนี้นี่เองนะครับพี่น้องโดยที่แนวลมพัดไปทางด้านขวาแนวเดียวนะ เห็นไหมครับ จะเป็นแนวเดียวกับอะไรครับ แรงเหวี่ยงของโลกด้านบนนั่นเองนะฮะ ลมหนาวเนี่ยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ กรณีนี้ผมพูดถึงเฉพาะขั้วโลกเหนือที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับขั้วโลกใต้ โดยที่พี่น้องมองด้านขวามือคือพายุนะฮะ กระแสลมนะฮะก็จะวิ่งขนานเป็นแรงชันเช่นกันนะของความกดอากาศพัดสวนทางกับแรงเหวี่ยงของโลกนะฮะ พัดมาทางซ้ายเข้าหาศูนย์กลาง เมื่อพัดแรงขึ้นมากก็จะกลายเป็นกระแสอากาศยกตัวขึ้นเป็นแนวตั้งนะฮะทิศทางม้วนไปทางซ้ายหรือทวนเข็มนาฬิกา นะฮะมาเป็นวงกลมเนี่ยที่เราเรียกว่าไซโคนิกนั่นเองตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับ ทุกอย่างตรงกันข้ามกันเลยนะครับลมหนาวกับพายุ เมื่อเป็นเช่นนี้ฮะเราจะเห็นว่าด้านซ้ายลมหนาวกระแสอากาศวนขวานั้นมีพรรคพวกมากกว่านะครับพี่น้องมันมีพรรคพวกมากกว่าที่จะช่วยสนับสนุนแรงนั่นก็คืออะไรครับแรงเหวี่ยงหรือโคริโอลิสของโลกนั่นเองนะฮะด้านบนอีกทั้งกระแสอากาศกดจมนะในแนวดิ่งทิ้งลงพื้นโลกนะฮะพื้นโลกตามอะไรครับตามแรงโน้มถ่วง แรงหรือโมเมนตัมนะฮะกำลังของมวลอากาศนั้นต้องมากกว่าพายุมากมายหลายเท่าฮะที่จะต้องมี พายุนั้นคือเวลาเขาหมุนทวนเนี่ยเขาก็จะต้องมีพละยกอากาศขึ้นไปฮะแล้วก็สวนกับแล้วแรงเหวี่ยงของโลกด้วยครับฮะ นะครับคิดง่ายๆพี่น้องนึกภาพตัวเราเนี่ยก้มลงยกของขึ้นนะฮะแล้วมีคนยืนด้านหน้าเอามือแค่วางบนของของเราที่เรายกขึ้นมามันก็เริ่มหนักแล้วฮะโดยยังไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่เลยดังนั้นพายุให้แรงระดับไหนซุปเปอร์หรือโคตรไต้ฝุ่นยังไงก็ต้องล่องจุนนะฮะเมื่อเจอลมหนาวสะกิดครับเพราะแรงมันต่างกันเยอะนั่นเองนะซึ่งในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ บ้านเรายังมีความกดอากาศสูงอยู่ในพื้นที่แม้ไอโซบาร์ความกดของมวลอากาศจะมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็สามารถเป็นยันกันพายุได้สบายสบายนะฮะ นะพายุหรือหย่อมอะไรก็แล้วแต่จากเหตุผลอย่างที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นนั่นแหละครับรวมถึงทรงพายุที่ให้พี่น้องจับตากันเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังที่จะเคลื่อนมาด้วยฮะถ้าขืนยังดื้อดึงขึ้นไปข้างบนก็ต้องป่นสลายเป็นละอองหมอกแน่นอนไม่ถึงไทยครับแม้ว่าจะวิ่งมาทางเราก็จริงไม่ต้องกังวลกันแล้วนะครับพี่น้องกังวลกับน้ำข้างหน้าดีกว่านะครับว่าจะรับมือกับมันอย่างไรตอนนี้บ้านเราน้ำเยอะนะฮะเพราะเขื่อนเต็มความจุหลายเขื่อนกลับมาดูสภาวะอากาศในวันนี้โดยเรามาเริ่มที่โมเดลพื้นความกดอากาศเท่ากันตามฟอร์มนะครับพี่น้อง มองเส้นไอโซบาร์หรือไอโซลินความกดอากาศวันนี้ยังคงขยับไหลลึกลงมาในพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยเช้าและสายของวันนี้วันที่สิบเนี่ยครับ แนวไอโซบาร์ระดับเส้น หนึ่งพันสิบสี่ ล่องไปอยู่ไหนครับเลยล่องไปภาคใต้ของไทยเลยนะครับตรงกลางเกือบภาคใต้ล่างเนี่ยโดยเกรเดียนช่วงอากาศเย็น หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก นั้นปกคลุมภาคกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนทั้งหมด นะก็จะอากาศเย็นนะครับเส้น หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสิบแปด ภาคเหนือล่างและอีสานโดยเหนือบนและอีสานบนบางส่วนอยู่ในร่องเส้นความกดอากาศนะครับ พันสิบแปด ถึง พันยี่สิบ นั่นก็คืออะไรครับเส้นทึบลงมาอยู่ติดชายแดนไทยด้านบนเลยทีเดียวเป็นพื้นที่อากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวนะครับลักษณะแบบนี้อุณหภูมิจะลดลงโดยทั่วไปฮะอีก สองถึงสี่ องศาในด้านบนของไทยนะฮะส่วนตรงกลางก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเพราะว่ายังมีน้ำมีไอน้ำอะไรมากมายนะครับพื้นที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกลงมานะครับโดยที่ในวันนี้ทางภาคอีสานจะมีลมกระโชกแรงตามพื้นที่โมเดลนี้นะครับพี่น้องพี่น้องอีสานดูสิครับส่วนใหญ่ในพื้นที่ใบคมขวานในเกือบทุกจังหวัดนะฮะและก็พื้นที่ภาคกลางบางส่วนด้วยเห็นไหมครับดังนั้นท่านใดกลัวเสียทรงโปรดพกหวีออกจากบ้านด้วยนะครับ ซึ่งจากภาพถัดไปวันนี้เรายังคง จะจบกันการคาดหมายกันด้วยดัชนีเคปอีกหนึ่งวันนะครับพี่น้องมองภาพรวมแล้วเป็นไงครับ แม้ว่าลมหนาวจะลงมาแรงลึกฮะแต่ในหลายพื้นที่ก็ยังคงมีการยกตัวของกระแสอากาศขึ้นไปฮะเป็นฝนตกลงมาได้อย่างต่อเนื่องเหตุเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับพี่น้องไอน้ำความชื้นยังคงมีอยู่มากนั่นเองจากฝนสะสมในหลายวันที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้แล้วก็เหนือบางส่วนนะฮะดังนั้นลักษณะเช่นนี้ฮะก็จะทำให้วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นนะฮะอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัด ลำปางแพร่น่านและกำแพงเพชรนะฮะกำแพงเพชรฝนน่าจะเยอะนะเพราะดูมีมันมีสีเขียวๆอยู่เลยนะครับพี่น้องกำแพงก็เอาลองลุ้นดูนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศากับมีลมแรงนะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณพื้นที่อีสานล่างนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับพี่น้องในขณะที่พื้นที่ประเทศลาวนะครับสปป.ลาวในวันนี้อากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวนะฮะอุณหภูมิจะลดลงโดยทั่วไป สามถึงห้า องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่แขวงหัวพันนะฮะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศามีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ตรงลาวใต้นะฮะตกส่วนใหญ่ได้ในจำปาสักและอัตตปือ ภาคกลางอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะฮะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลยทีเดียวโดยจะมีฝนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีโดยในวันนี้จะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้อีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องฝนปานกลางถึงหนักได้ในในภาคกลางราบลุ่มนะอย่างจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะ แล้วก็มีฝนได้ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้นะพี่น้องภาคใต้วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนส่วนใหญ่นะบริเวณจังหวัดเพชรบุรี เพชรบุรีนี่ฝนเยอะนะครับเมื่อวานนี้ก็เยอะวันนี้ผมว่าเพชรบุรีก็เยอะนะครับพี่น้องเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง คลื่นลมในทะเลนะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ